ขึ้นตรงที่ว่าแอบไหมเอาพีอันนี้
เอาแล้วกูโอ้โหโดนได้ไงโอ้โห
เอาพีไฟมา
ต่อ สองทีไอ้
เอาพีไฟมากด หลายทั้งอะไรด้วยจริงๆก็โลบัฟลงแหละได้น่าจะง่ายสุดละ
ต่อยแบบนั่งแตก อ๋อหอล็อกเป้าไอสัตว์เมน
โลบัฟลง หลายอย่าง
โอ้โห ทบสองทีทำไม
มันอันนี้เรียกว่าไลฟ์เด็กดื้อพี่ไลฟ์เด็กดื้อ
เด็กดื้อเด็กวัดไอสัตว์
เด็กดื้อสอง
โอ้พี่โด มันเฮียมาก
โลบัฟลง
หมายถึงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ต่อยทีเดียว
หมายถึงประมาณ
น่าจะ
3-4 ด่านมั้ง ไปก่อนตัวมึงเดิน
แล้วกูอยู่ด้วยทำไม
โอ้ถ้ามันจะต่อยแรงขนาดนั้นน่ะ
วะ
มันหนืด
เคอร์ชู
วนไป วน
วิ่งไปเป็นตูน
วิ่งไปตัว
วิ่งไปเป็นตูนเย่เอะ
ตูน วิ่งวิ่ง
วิ่งไปเป็นตูน
วิ่ง ตอนนี้หลบได้น้องหลบดี
ยังไงล่ะสแลดแต๊ดแต๊ดอะครับนอนๆหลบดีเลยคือมึงไม่โดนอยู่แล้วเมื่อกี้
หลบดีเลยด้วย ต่อย ไม่โดนอยู่แล้วมันไม่โดนอยู่แล้วใช่ เอ้ยเอ้ยแดชสวนบอสเว้ยโคตรเท่
เบื่อทางเดิมแล้วพี่อุ้ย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 
นี่ ที่บอก
ไอสัตว์มึงอย่าทำกูอย่างนี้
อันเนี้ย ที่บอกที่แบบ บอกมันจะหลบได้หรือแทบไม่ได้เลยอะ ถึงเวลาเอ้มันถึงเวลาเอ้
โอ้จะแตกแล้วเอ้ย จบ
สิ่งที่ทำมากลาย
เฮ้ยยังไม่ตายอ้าวตายแล้ว
ความพยายามกลายเป็นศูนย์
อยู่ที่ไหนวิ่งเพื่ออะไร
2 hours later.
ที่ระบาด
อันนี้เรียกว่าไลฟ์เด็กดื้อพี่ไลฟ์เด็กดื้อ
เด็กดื้อ
เด็กดื้อสองคน
เด็กดื้อต้อง
พลัง 130,000ทั้งคู่อ๋อไอ้แจ๊ค140,000แล้วไอ้แจ๊คดื้อน้อยลงหน่อยนึง
140,000 แล้วครับ มันไม่หน่อยมันไม่ถึงแคปพันแสนห้าดิ ไม่นะ
พอดีมันไม่ใช่เซิร์ฟจริงไงก็เลยแบบก็เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวค่อย ค่อยขยับขึ้นทีละหน่อย
ถ้ากูไม่ขี้เกียจอะนะแบบ ถ้าไอ้ที่กูขี้เกียจอยู่เนี่ยคือแบบน่าจะผ่านแล้ว
เออจริง เป็นความขี้เกียจที่แปลก
ขี้เกียจที่แบบไม่นะ เรายังดื้อต่อไปแบบดุดันไม่เกรงใจใคร โฟ
อันนี้เราเป็นวิทยาทานให้คนดูว่าแบบเฮ้ยอย่าดื้อเฮ้ยแต่จริงๆมันดูผ่านได้นะถ้าคนที่เล่นเก่งกว่าเรา
มันดื้อและสนุกเลยเว้ยเอาจริงคุณจะไปผ่านง่ายๆมันก็ง่ายเกินใช่ไหมใช่ไหม
แต่เราเล่นไม่เก่ง
<laughs> หลบไม่ทันเกือบ เอาแล้วผมจะใกล้แล้วนะครับ ผมว่ารอบนี้ผมผ่านแน่ๆเลยว่ะพี่ เชื่อผม
ไอ้เหี้ยกูก็ได้กลิ่นชนะว่ะ
ผมใช้สติละ
กลิ่นชัยชนะ ไอ้เหี้ยชนะก็เหี้ยไอ้เหี้ยได้อยู่
กลิ่นแห่งชัยชนะมีอยู่จริงไหม ถามจุยเธอดู
อ้าว shit กวนตีนละ เปิดก็ อ่ะกูมั่วละ ขอรอคอรี่คอมแบบคอรี่คอมแบบนะ
นี่ผมเล่นแบบ perfect win มากเลยนะ
เจาะเกาะไม่ติดอีกเวยนะ กูก็ว่ากูก็ perfect อะ perfect hit โดนทุกนัด
ทุกเม็ด
เก็บทุกดอก เฮ้ยผมตั้งใหม่
อย่าทุกกูอย่างนั้น
แล้วก็มันก็เสกออกมาพอดีเฮ้ยเอ้ยไปที่ไฟตายไปแล้ว มี อะไร อีกมุ้ย กลิ่นแห้งอนุสาวรีย์
ที่จะบอก
ชัยสมรภูมิ
ขนปูดลุก
เนี่ย ใครเล่นคลิปก็นะฮะใครเล่นคลิปก็พักสัก150,000นะครับน้องๆนะครับนะ
150,000ไปเลย
นะครับนะออเบียยังไม่มีระเมดเลยนะครับนะ
150,000ไม่ก็มากกว่านั้น 150,000ยังจุกเลย
damage ไม่พอแล้วนะฮะ
ตอนเนี้ยกูเนี่ย ถึกไม่พอเห็นไหม
ไอ้เหี้ยกูต้องไป
โดนต่อยนัดเดียว
ทำตัวจริงเหรอเนี่ย ไม่เนอะ
ไม่ต้องหยอก เรายังอยู่กันอีกยาว
กูต้องไปหาหมอฟันตอนเที่ยงกูพูดแค่นี้แหละกูมีเวลาถึงเที่ยงอ่ะก็มาดิ
โอ้ย จิบจิบ ชิวๆครับ หมอฟันไม่ว่าอะไรเขาไม่รู้
นอนน้อยไม่เกี่ยวกับทำฟันจำไว้ เกาะแตกหายไปละ ขยันเดินน่ะขยันแวบ คึกจังอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมีวาร์ปมีวาร์ป โอ้เมื่อกี้เกือบ
ฮิวเร็วลูกโอเคทันพอดี
อือหือ
ฮิวด่วนเออ กูหัวใจจะวายเสมอเมื่อพีทไฟไม่ออก skill ไฟเฮ้ยมึงออก skill เออ โอ้กูไปดีก่อนกูไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา พีทไฟออก skill พีทไฟ ออกฮิวครับลูก ไอเฮียพีทไฟฮิวดี โอ้ไอควาย ฮิวช้า หรือมันฮิวไม่ถึงแฟรี่ไฟเหรอเมื่อกี้ มันก็ยิงข้างกันนะ หรือมันโดนชนทีเดียวตาย อาจจะเป็นไปได้ ไม่ได้เราต้องใจเย็นๆทุกคนมันผ่านได้จำไว้
ใช่แล้ว
ใจเย็นๆ นับ รับลมหายใจเข้าออก ลมหายใจสดชื่น
ใช่แล้ว
ยามเช้า ไม่ง่วงสักนิดท่องไว้ไม่ง่วงสักนิดโอเค ยิงไปฮะรีคูดาว เจาะเกาะวน รีคูดาวฮีนฮีนเต็มรีคูดาว เจาะเกาะตาใหม่ วนกลับมารีคูดาว ฮีนฮีนดิเออฮีน รีเจาะเกาะกดผิด เจาะเกาะก่อนเจาะ เจาะไม่ติด รีคูดาว
แบบ perfect win.